สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีนะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะ
สวัสดีสวัสดีเยอะจังเลย
มาอัปเดต โอ้โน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 คนทำห้องน้ำนะคะ
renovate
นั่งพักอยู่ข้างล่างโน้นนะคะ
เขาเรียกว่า renovate
ทำใหม่
renovate ของของเก่า
สวยกว่าเดิม
เดี๋ยวเข้าไปดูซิว่าถึงไหนแล้วเนาะ
ทำตาเห็น ซองเบิงนะ เอฟ ซีเอ้ย นี่โอ้สวยมากเลยนะทุกคน
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะคะนี่ เต็มอยู่นะคะ
เออ
ตู้ โอ้ ตรงนี้ก็มีตู้
โอ้
โอ
งามงาม้
เปิดดูตู้นะคะ
เหลือติดชักโครก
ปูแต่
เห็นเห็น
ติดประตู
เห็นอะไรนะ เห็น เห็นป้าอ้วนบอกว่าให้เป็นห้องแต่งตัวนะนี่ อ๋อ ตู้
อืมเขาซอกบ่ได้ใส่มือ
ไหนไหนไหน ฮะ
อืมเขาส่งอะไรใส่มือเอาใส่ไปโลด
มือเจ้าของบอก
โอ้ ถ้าเอิ้นหยังอย่ายาแนวบ่นี่นะ
อย่าแนว
โอ้ มาวันนั้นลุงเสือเพิ่งทำได้สองสามแผ่นเองมาวันนี้
เสร็จแล้วเรียบร้อย
พาดกระเบื้อง กระเบื้องสีสวยมากเนาะ
เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ
กระเบื้อง
ย่านมือ
งานหมู
มันออกมันออกภา
งานหมูแซงบ่ เออเอา
<laughs> ไม่ มันออกภาษาผู้ไทยนะ ภาษาท้องถิ่นนะ
เออเอา เราเห็นรถตู้ออกไป
อ๋อ ไปป้าไปธุระกับย่าชิ
โอเคจ้ะ
บ้านม่วง
บ่
อ๋อ
อืม โอ้ นี่ค่ะ
อืมอืม
สวย อ้าว อ๋อ ยังไม่ได้ยกเนาะ
ไปยกมาเจ้านั่น ไป
<laughs> ปาด ไปจะไปยกน้องกันเบิดนี่
อืม
ยกสองคนบ่ได้ขึ้นเนี่ยนะ
นะคะนั่นละไปยกน้องกันเบิดนี่นะที
เจ้าได้สัมผัสแล้วบ่ฮะ
บ่
โอ้เมื่อวานก็ยกลงสามคนลุงเสือกับไอ้ปุ๊เนาะ
บ่เออ
นะโอ้ยมันต้องซอยกันยกได้มันหนักได้น่ะ
โอ้หนักอะลิ
ซอยกันสี่คนพู้นแห
เออ
เราเอาอันใหญ่โพด
ล้ว
เออ
เลย
ไปซอยกันสี่คน ปะปะปะ คอยสิขึ้นไป
เอาคุณยาแนวอยู่แล้วนี่
คอยสิขึ้นไปซักผ้าได้ยกมาไว้ก่อน
เออไปซักรถ
บ่
อืม
เรายังเก็บขอบอยู่
อ๋อยังเก็บขอบอยู่เนาะ
เออมันยังบ่แล้วเด้ปะปะดา
ให้มันแล้วเรียบร้อยก่อน
เออเดี๋ยวค่อยยก
โอ
อืม้
เป็นห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ
อ่ะนี่นะ อัปเดตล่าสุด
สวยนะคะ
อ่ะ
กระเบื้องมันสีสวยมาก
ของเพิ่น
ถ้าพูด
เย็นตา
ถ้าพูดภาษาผู้ไทยภาษาบ้านค่อยก็จะว่ากระเบื้องคืองามแท้นะ
อืม กระเบื้องคืองามแท้
เออ
เย็นตาสิ
เออ สีเย็นตาได้กระเบื้องงามได้
เราซื้อกระเบื้องเย็นตา
ช่างไปไหนเนาะช่างเฮ้ยช่างทำอะไรนั่นน่ะ
กระเบื้องงาม
อุ้ย
ภาษาก็เก่งเนาะ
มองไปก็เจอช่างกำลังยิง
ทำงาน เป็นทุกอย่าง ยิงกระต่ายบ่ กระต่ายแถวนี้ก็หลายเนาะ
โอ้
เออ
งาม
เข้าบริยากคือเฮาได้ผู้ชาย
นั่นล่ะ
โอ้งามนะเอฟซีดูสิ renovate ใหม่สวยงามมากเลยนะ
ขันใส่เข้าไปยิงโหลด
นี่ฝีมือนะคะฝีมือลุงเสือนะคะนี่
ภาษาก็ทำงานเป็นทุกอย่างเนาะ เป็นเมียช่างเนาะ
นี่นะคะ
ก็ต้องเก่งเนาะ
สวยงามมากเลยนะคะ
อืม
อ่ะ
ต้องเฮ็ดได้แล้วถ้าแต่สร้างผู้เดียวก็บ่แล้วแล้ว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอัปเดตล่าสุด
เออเป็นเมียช่างก็ต้องเก่งนะ
สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ก็น่าจะเลี้ยวเสร็จเนาะ นะ เอาไป
อืม มาแล้วอีกบ่
แล้วแต่กระเบื้องละ
ช่างบอกว่ายังไม่เสร็จ
สิอยู่นี่เป็นเดือนพุ่นวะ
ช่างบอกว่า
อยู่เป็นเดือนพุ่นบ่
ช่างบอกว่าจะอยู่เป็นเดือน
เฮ็ดอยู่จนฮอดปีหน้าพู้น
ปา
อุ้ย จะอยู่ทำบ้านป้าอ้วนจนปีหน้าเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวก็ป้าอ้วนก็ให้ทำโน่นทำนี่เนาะก็ทำไปเรื่อย
แม่น อีก อีกจักมื้ออีกสิบมื้อหนึ่งก็ปีหน้าละ
เอ้าใช่แมนแมนแล้ว
ๆอ๋อเมียน
อีกไม่กี่วันก็จะถึงปีใหม่แล้ว
ลุงเสือนี่
ปีใหม่นี้ไปไหนนี่
ลุงเสือก็ไม่แพ้ลุงช่างนะ
เอะ
เพียงแต่ว่าไม่ไม่อะไรนะ ตลกเงียบนะ
อ๋อตลกเงียบ
อืม
จ้ะ อืม อันแน่อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ไป จะขึ้นแล้ว
ไปไป
เคินแล้วเคินแล้ว
จะขึ้นแล้ว
อืม
อย่าไปไหนนะทางเงินทางทอง นะอยู่นี่นะรอแม่ไหนทางเงินอยู่ไหน ทางเงินเอ้ย รออยู่นี่นะลูกแม่ไปตลาดอยู่เดี๋ยวแม่มีของมาฝาก นะเดี๋ยวแม่มีขนมมาฝากนะ ไม่สบายบ่ลูกดูหน้าไม่ค่อยจะ ร่าเริงเลยนะ ดูหน้าไม่ค่อยจะร่าเริงเลยนะลูกหนูไม่สบายบ่ ดอกไม้ก็สวยนะดอกอะไรนะ ดอกกล้วยไม้ดินนะคะสวยนะคะปลูกลงดินเลยนะคะนี่ปลูกลงดินเลย สวยค่ะเดี๋ยวมันก็ออกดอกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็มีลูกนี่นี่สุกแล้วนี่ เขาเรียกว่าลูกอะไรนะนกก็กินได้นะนี่ ถ้าจะหวานนะ เออถ้าจะหวานด้วย ออกลูกสุกแล้วนี่ นี่ โป๊ยเซียนก็สวย รอแม่อยู่นี่นะแม่เจ้าไป ซัปปิ้งเดี๋ยวก็มา ปลูกมะละกอนะคะแต่ก็ตั้งไว้ซื่อๆนะคะเพราะว่ารอดินอยู่นะคะ ปลูกใบยะนางรอดินอยู่ เอาดินมาเทใส่เนาะ เปิดถุงแล้ว รอแค่ดินมา อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โน้มมะม่วงให้ออกจากชายคา ออกจากชายคาบ้าน เนี่ย ถ้ามันหนักเยอะเราก็เอาออกอีกได้นะน้ำนะคะ ถ้ามันหนักเยอะเราก็เอาออกอีกขวดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะคะเดี๋ยว มันก็จะหันหน้างอขึ้นมา เองนะคะ ส่วนต้นนี้พอมันแข็งแล้วมันก็จะอยู่ตัวเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นป้าอ้วนว่าก็จะซื้อท่อมาใส่อีกนะคะ ใส่ไปจนหมดจนหมดจนหมด นี่ อันนี้คือมะม่วงเบานะคะ ปลูกแล้วนะคะมะม่วงเบาปลูกไปจนสุดพูนละ งั้นไปดูสิ นี่ เดี๋ยวค่อยมาพรวนดินให้มันนะคะ ปลูกกัน รดน้ำไป นี่มะม่วงเบานะคะ ปลูกเป็นระยะระยะมาจนถึงนี่เลยนะ รอแม่อยู่นี่นะถังเงินถังทองนะ อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวแม่มีขนมมาให้นะ รออยู่นี่เด้อ นะจ๊ะ รออยู่นี่นะจ๊ะ รออยู่นี่แหละ รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวแม่มา แม่ไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวก็มีขนมมาฝาก เดี๋ยวแม่ไปซักผ้าก่อน เป็นไง มาดูสองแม่ลูก มาออกไปเดินสักหน่อยหนึ่งเนาะ คงจะอยากออกไปเดินนะ พาออกไปเดินสักนิดนึงก่อนโอ้แสดงว่าน้ำมันซึมว่ะถังนี้นะน้ำมันแห้งไปออกไปเดินออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายก่อนสักหน่อยนึงไปยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายสักเล็กน้อย แล้วค่อยเข้าบ้านแผลก็แห้งแล้วหายแล้วดีขึ้นละดีใจที่ได้ออกมานะ สองแม่ลูก พาออกมาเดินออกกำลังกายหน่อยเนาะ บุญรอดหย่านมแล้วนะ ไม่เห็นบุญรอดกินนมแม่แล้วนะ สงสัยแม่จะไม่ให้กินแล้วล่ะอืมอยู่ตรงร่มนี้แหละ ไม่ต้องไปไกล พอแล้วไม่ต้องดึงเฮ้ยเนี่ยเนี่ยแม่ดาจะดึงไม่ไหวแล้วนะมันจะลากแม่ดาไปเลยนะ อยู่ตรงนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ